ลูกาบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงสิบ เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองเยริโคและกำลังเสด็จผ่านไปตามทาง มีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสอยู่ที่นั่น เขาเป็นนายด่านภาษี และเป็นคนมั่งมี เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร แต่คนมากจึงมองไม่เห็น เพราะเขาเป็นคนเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้า ปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้มองเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังเสด็จผ่านมาทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั้น พระองค์แหงนพระพักตร์ดูศักเคียสแล้วตรัสกับเขาว่า ศักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน แล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่า ท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป ส่วนศักเคียสนั้นยืนขึ้นทูล องค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมา ก็ยอมคืนให้เขาเสียเท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหา และช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด